เงี้ยโอ๊ยขาวเรียนไม่หนักแต่ตอนสอบหนักมากใช้ดวงมากสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนน่าอีกแล้วนะวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะเรามากับพี่ขาวอีกแล้วพี่ขาวคือเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะเอาขาวมาเล่าเรื่องกับเราด้วยเนาะ อืม อ่าวันนี้นะเราจะมารีวิวคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกเลยมาดูกันว่าเอ่อ
เรียนเป็นยังไงทำงานทำอะไรกันบ้างเนาะในแต่ละปีนะเอ่อปีหนึ่งจะเรียนที่มหิดลศาลายา ส่วนตั้งแต่ปีสองถึงปีหกอ่ะจะไปเรียนที่เอ่อเอ่อคณะทันตแพทยศาสตร์ที่ซอยโยธีเนาะตรงแถวอนุสาวรีย์นะอืม
ก็ปีหนึ่งนะทุกคนอ่าจะเรียนที่ศาลายาใช่ไหมก็จะเรียนร่วมกับคณะอื่นโดยที่ยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับวิชาหมอฟันเลยนะ
นะก็คือจะเป็นรวมเรียนรวมแบบพวก เอ่อฟิสิกส์เคมีชีวะแคลคูลัสอันนี้เรียนก็คือเรียนร่วมกับพวกแพทย์เภสัชแล้วก็คณะอื่นๆเลย
เพราะฉะนั้นนะทุกคนใครที่อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนคณะอื่นเนี่ยก็คือปีนี้แหละเป็นโอกาสของคุณแล้วก็คือจะมีวิชาแบบ
มูเก้อย่างเงี้ยวิชามูเก้ก็คือจะเรียนร่วมกับหลายๆคณะเลยไม่ใช่แค่พวกแพทย์เภสัชนะจะมีพวกพยาบาลศิลปศาสตร์อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เออวิชาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นเลเวลให้เราว่าว่าเราอ่ะอยู่ในเลเวลไหนเออเราก็จะไปเรียนในเรียนในระดับนั้นซึ่งห้องนั้นก็จะมีหลายๆคณะเลยมาเรียนด้วยกันนะอืม ก็
ถามว่าเรียนหนักไหมบอกว่าเลยว่าเรียนไม่หนักแต่ตอนสอบหนักมากเพราะว่าสอบก็คือเนื้อหามันเยอะมากตอนเรียนก็เออก็เรียนไปเรียนเรียนเล่นเล่นไปแต่พอสอบมันจริงจังไงทุกคนก็
ก็ตอนสอบใช่ป่ะทุกคนก็จะไปหมกตัวอยู่ที่ห้องสมุดเพราะว่าที่ห้องสมุดจะมี e-lecture e-lecture ก็คือเขาจะอัดวิดีโอไว้ตอนสอนเนาะแล้วก็ให้เราไปเรียนบางคนก็เอาแบบเออผ้าห่มเอาหมอนไปนอนไปนั่งเรียนอยู่ที่นั่นเลยตอนก่อนสอบห้องสมุดเนี่ยก็จะเต็มส่วนแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเต็มเลย อืม
แล้วก็ช่วงวันพุธบ่ายที่มหิดลจะ ของคณะเราจะว่างเออ ก็แล้วก็มีตลาดนัดเยอะแยะเลยมีกิจกรรมมากมายทุก
คนมีแบบว่าตอนเย็นใช่ปะก็จะมีไปปั่นจักรยานเออแล้วก็มีคอนเสิร์ตเยอะมากเพราะว่ากิจกรรมของมหิดลก็ค่อนข้างเยอะอยู่มีกีฬาสี แล้วก็เออตอนปีหนึ่งอะทุกคนมีวิชาเลือกให้เรียนด้วยนะเราอะเรียนเทนนิสอืม ก็คือต้องซื้อไม้แล้วก็ลูกเทนนิสมาฝึกตี แล้วก็ผ่านไป
ก็สรุปใครอยากใช้ชีวิตเที่ยวเล่นตอนปีหนึ่งก็คือทำได้แบบใช้ได้เต็มที่เลยมีเพื่อนต่างคณะมากมายให้คุณได้รู้จักจ้าทุกคนก็เข้าสู่ปีสองเนาะทีนี้พอเข้าสู่ปีสองอ่ะโอ๊ยข่าวกัด
พอเข้าสู่ปีสองอ่ะก็จะมาเรียนที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตรงซอยโยธีเนาะซึ่งก็คือไม่มีคณะอื่นเลยนะ <laughs> มีคณะเราคณะเดียว ซึ่งบางทีเราเพิ่งจะรู้จักเพื่อนคนอื่นในคณะตอนปีสองเนี่ยแหละ เพราะว่าปีหนึ่งมันแบบแยกย้ายกันไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตากันเท่าไหร่เนาะ
ก็ตอนปีสองจะเป็นการเรียนเลคเชอร์ถามว่าหนักไหมหนักมากจำได้ว่าแบบอ่านไม่หวั่นไม่ไหวอ่านเยอะมากแล้วก็มี lab gross ด้วย lab gross ก็คือแลบที่แบบผ่า อาจารย์ใหญ่เออเออแล้วก็มีแบบว่าต้องฝึกทักษะในการที่จะทำฟันก็คือเขาจะมีให้เอาขี้ผึ้งเนี่ยมาทำเป็นแบบคราฟเป็นรูปต่างๆเพราะว่าเพราะว่ามันต้องการทำฟันอะมันจะใช้ความละเอียดอ่อนเนาะเขาก็จะให้เราฝึกจากตรงนี้ก่อนมีฝึกดัดลวดอะไรเงี้ยโอ๊ยขาวพังหมดแล้ว <laughs> เออแล้วก็
เออทุกคนจะบอกว่าห้องเลคเชอร์คณะเราอะสบายมากเลยนะ ก็คือเป็นเบาะแบบเอนได้ด้วย แล้วก็คือนิ่งเป็นหลับได้จ้าแล้ว เวลาการเรียนก็คือเรียนเหมือนเรียนตั้งแต่แปดโมง ถึงสี่โมงเย็นนะคะ ทุกวัน
ตอนปีสองจะมีรับน้องข้ามฟากทุกคนรับน้องข้ามฟากก็คือจะเป็นเอ่อ
พี่รหัสเนี่ยเขาจะให้กล่องนี่เลยอุปกรณ์มาเพื่อที่จะเราสามารถที่จะเอาไปแบบว่าทำแลบต่อ
พอขึ้นปีสามก็จะมีแลบเพิ่มขึ้นแลบในที่ก็คือพวกแลบทำฟันนะทุกคนก็คือต้องมาทำแบบ ซี ดี ซี ดี ก็คือฟันปลอมต้องแบบ
สร้างมันขึ้นมาเอาฟันมาเออเรียงให้มันเป็นรูปร่างของปากให้ได้อย่างเงี้ยเออ แล้วก็มีแลบเกี่ยวกับ อุดฟันต้องฝึกอุดฟันในหุ่นก่อนในในเอ่อบล็อกฟันก่อนอะไรอย่างงี้ รักษาราก
แล้วก็มีฝึกจับคู่ขูดหินปูนกับเพื่อนนะคะหนักเหมือนกันจะเรียนพี่ขาวนวดทุกคนเดี๋ยวให้ดู มันชอบนวดมากบอกเลยโอ้ยบัง บอกเลยว่าพี่ขาวนวดเก่งมาก ต่อไปก็เป็นชีวิตปีสี่พี่ชีวิตปีสี่เนี่ยจะเป็นชีวิตของคลินิกและปีสี่ปีห้าปีหกจะเริ่มทำคนไข้ก็คือคลินิกก็คือทำคนไข้ก็มี
ขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันใช่ปะ
ก่อนถอนฟันนะทุกคนก็ต้องมีการฝึกฉีดยากันเองก่อนกับเพื่อนก็คือจับคู่แล้วก็ผลัดกันฉีดเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำไม่ได้เพราะเราจะฝึกกันเองกับเพื่อนก่อนยังไงเราก็ทำได้แน่นอนอืมตอนปีสี่ก็จะมีพิธีรับเสื้อกาวเอออันนี้ก็คือให้พ่อแม่ให้อะไรมาได้นะก็คือพิธีรับเสื้อกาวจ้า ปีสี่ก็ยังมีการทำแลบอยู่นะทำแลบในหุ่นอ่ะอืมแล้วก็เริ่มมาเป็นปีห้าปีหกปีห้าปีหกส่วนใหญ่ก็จะทำคนไข้แล้วทำคนไข้อ่ะก็จะมีพวกทำฟันปลอมใช่ไหมทีนี้ทำฟันปลอมมาจะบอกอะไรให้ว่าแบบ เออเออลืมบอกไปว่ะปีสี่อ่ะจะเน้นกิจกรรมด้วยนะ
ก็คือจะมีพวกกิจกรรมรับน้องตอนของที่เนี่ยก็คือเขาจะให้ปีสี่เป็นแบบฝ่ายรับผิดชอบอืมแล้วก็
ก็ปีห้าปีหกก็ ปีห้าปีหกก็จะเป็นเขาพูดรวมๆในการทำคนไข้ ตอนปีห้าเรา เอ่อเอาแม่มาทำฟันปลอมด้วย เพราะฉะนั้นฟันปลอมของแม่ก็คือเป็นฟันปลอมอันแรกของเรานะจ๊ะ
เราต้องหาคนไข้อ่ะ เออไม่ใช่ต้องหาคนไข้คือคนไข้เขาจะมาเข้าคิวไว้ให้เรา แล้วเราก็ต้องเอาคนไข้นี่แหละมาทำแต่ว่าเขาจะมี requirement requirement ก็คือแบบว่า เออต้องทำต้องทำฟันปลอมกี่ชิ้น กี่ชิ้น กี่ชิ้นถึงจะจบเรียนจบได้อย่างเงี้ย ซึ่งบางอย่างอ่ะ คนไข้บางอย่างบางคนนะไม่ตรงกับเป้าหมายของเราแบบบางคนต้องอย่างอย่างสมมติว่าต้องการทำฟันปลอมทั้งปากอย่างเงี้ยหนึ่งคู่ แต่ว่าไม่มีใช่ปะก็ต้องไปหาคนไข้มา
ซึ่งในช่วงทำคลินิกอะบอกเลยนะทุกคนว่าต้องใช้ดวงมาก ก็คือใครโชคดีก็ดีไป
คือคนไข้ต้องมาตรงกับนัดของเราอะถ้าเราถ้าเขาไม่มาอะไรเงี้ย ก็ ก็แบบก็เราก็อาจจะไม่จบก็ได้เพราะฉะนั้น
เลยต้องขอบคุณคนไข้ที่เอ่อมาทำกับนักศึกษานะคะ เพราะว่าคุณทำให้คุณสร้างอาชีพของ นักเอ่อทันตแพทย์ขึ้นมาเลยหนึ่งคนเนาะ อัดเทปอยู่ ตอนปีห้าก็จะมีไปออกชุมชนก็คือมีไปออกที่โคราช ก็ตอนนั้นไปออกที่อำเภอโนนสูง
ถามว่าชอบไหมก็ก็โอเคเปิดประสบการณ์ดีก็คือได้ไปนอนกับ เออเขาให้พักให้ให้ไปพักในหมู่บ้านด้วย ให้ไปนอนในหมู่บ้านก็คือไปนอนร่วมกับ เอ่อชาวบ้านเนาะแล้วก็มีให้ไปดูงานที่โรงพยาบาล อืม
ปีหกก็มีเหมือนกัน ปีหกก็จะให้ไปออกชุมชนที่ภาคเหนือบอกเลยว่าชอบมากประทับใจมากเพราะว่าเรา
จับฉลากเขาให้จับฉลากนะไปภาคเหนือมันมีหลายหลายจังหวัดที่ได้ไปมีพะเยา มีเชียงราย มีน่านอย่างเงี้ยแต่เราอะได้ไปเชียงรายคือชอบมากก็คือดวงอาจจะหมดไปตั้งแต่ตรงนั้นแล้วทำให้ตอนปีหกจับฉลากไม่ได้ <laughs> เออพี่ take care ดีมากพี่พาไปคาเฟ่ทุกที่ก็คือไม่เคยไปเชียงรายมาก่อนเคยไปแต่เชียงใหม่ก็คือไปตอนนั้นก็คือถือว่าเออเกือบครบแล้วก็คือพี่ก็พาไปเที่ยว
อืม happy มากช่วงปีหกจะโอเค ก็มีสอบ เอ็น แอล ด้วยนะ อืม เอ็น แอล ก็คือสอบใบประกอบวิชาชีพเนาะ ก็อ่านหนังสือค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันจ้ะ
เอ่อพอไปออกชุมชนออกมาปีหกใช่ปะชุมชนเนี่ยจะออกช่วงตอนท้ายๆการศึกษาแล้วก็คือเรียนจบเรียนเกือบจบแล้วล่ะ แล้วก็พอกลับมาก็จะต้องมีการจับฉลาก
นั่นเองทุกคนสามารถไปดูคลิปจับฉลากเล่าประสบการณ์การจับฉลากด้านบนได้นะ ก็ ต้องมีการไปจับฉลากเนาะ พอจับฉลากปุ๊บทุกคนจะบอกให้ว่าจับปุ๊บรู้พอรู้ผลนะอาทิตย์ถัดไปต้องไปเลย ก็คือแทบที่จะไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรมากเลย ก็คือต้องนั่นแหละใช้โชคใช้ดวง ซึ่งเราจับไม่ได้ เออแต่ก็ได้ไปอยู่จังหวัดยโสธรก็โอเค แล้วก็ไปทำงาน พอไปทำงานสักพักหนึ่งก็กลับมารับปริญญาจ้า ก็ถือว่าจบเป็นการสมบูรณ์เนาะ
แล้วก็ระหว่างเรียนก็มีนี่แหละพี่ขาวเป็นกำลังใจให้เราอยู่กับเราตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกเลย แล้วก็อยู่ถึงตอนนี้เลย
ก็มีคลิปหมอฟันเกี่ยวกับชีวิตหมอฟันมากมายเลยนะ ทุกคนไปกดดูได้ในใน YouTube ช่องเราเนาะก็ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายเอาขาวบ๊ายบายพี่ๆเขาหน่อยบ๊ายบายเว้ยทุกคนไม่ใช่สีขาวไม่ใช่เว้ยขาวขาวเป็นขาวเป็นพี่นะ เป็นลุงของทุกคนแล้วนะมันแก่แล้วสิบเอ็ดปีแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ